สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาดู ตัวอย่างสีของกันเลนส์กล้อง iMos สำหรับ iPhone 16 Series นะครับ เริ่มที่ iPhone 16 Pro นะครับ จะเป็น 2 ราคานะครับ จะแบ่งเป็น 2 หมวดนะครับ ก็คือเฟรมสแตนเลสนะครับ ทั้งหมด 5 สีนี้นะครับ จะอยู่ที่ 1,290 นะครับ แล้วก็ไทเทเนียมอลลอยวัสดุไทเทเนียมอลลอยก็คือจะอยู่ที่ 1,490 นะครับ มาดูกันทีละสีนะครับสแตนเลสเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 สีนี้นะครับ แล้วก็ตัวขอบเฟรมโลหะตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นวัสดุเป็นสแตนเลสนะครับ ผ่านกระบวนการการทำสีแบบ PVD SS นะครับ เคลือบสีบนวัสดุสแตนเลสนะครับ แบบเดียวกับที่ Apple ทำสี body นะครับนะ สีดำนะครับ สีดำก็คือติดเครื่องสีดำได้ หรือจะติดเครื่องสีขาวก็ได้ แล้วแต่เราชอบนะครับสำหรับ silver กับ Natural นะครับจะติดเป็นอันเดียวกันได้นะครับ สีมันใกล้เคียงกันนะครับ สีโกนะครับก็คือสีทองทะเลทรายที่ Apple เรียกนะครับ แต่เราเรียกเป็นสีทองนะครับ สีไทเทเนียม Fumé ก็คือสีรุ้งๆนะครับ แล้วก็สีทอง 18K นะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนจะสับสนว่าทอง 18K กับโกธรรมดามันแตกต่างกันยังไง เนี่ยในรูปในกล้องเนี่ยก็คือจะเห็นเลยนะครับว่าสีมันแตกต่างกัน อันนี้จะออกแบบ สีทองแบบของ Apple เลยนะครับ ส่วน 18K Gold เนี่ยมันจะออก ทองเหลืองๆหน่อยๆนะครับ มันจะทองเหลืองอร่ำนิดๆนะครับ มันจะไม่ได้แบบเป็นสีทองแบบของ Apple นะครับ ของ Apple มันจะออก คล้ายๆ rose gold หน่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนวัสดุไทเทเนียมอลลอยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ 1,490 วัสดุก็คือตัวขอบเฟรมขอบโลหะนะครับ มันจะเป็น ไทเทเนียมอลลอยเลย แล้วก็เป็นสีดิบของวัสดุนี้เลย ก็จะติด เครื่องสีขาวก็ได้ ติด เครื่องสี Natural Titanium ก็ได้ หรือบางคนอยากไปติดสีดำก็มีเหมือนกันนะครับ สีทองติดเครื่องสีดำก็สวยนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ จริงๆว่าเราอยากเอา match ไปติดสีไหน match กันยังไงก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ส่วน iPhone 16 กับ 16 Plus นะครับ จะเป็นเฟรมอลูมิเนียมทั้งหมด 5 สี คือสีตามตัวเครื่องนะครับ มีสีดำนะครับ Silver นะครับ Pink Green Blue นะครับ5สีนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมอยู่ 690 นะครับ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีไทเทเนียม Fumé สีรุ้งๆเหมือนกัน ตัวนี้จะอยู่ที่ 890 บาทนะครับ อันนี้คือของมีพร้อมส่งเลยนะครับ ส่วนอีกสีหนึ่งคือสีพิเศษเนี่ย สี ส้มนะครับ สีส้มเป็นเฟรมอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะครับ ของจะมีของสำหรับ iPhone 16 Pro กับ 16 Pro Max นะครับ จะอยู่ที่ 1,290 เหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่มีตัวอย่างโชว์ในป้ายนี้นะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็มาสั่งซื้อได้เลยครับ ของตอนนี้มีพร้อมส่งแล้วครับ ก็ add ไลน์มาสั่งซื้อได้ สแกน QR code ในคลิปมาสอบถามข้อมูลกันก่อนได้ครับ เรามีภาพตัวอย่างส่งให้ดูได้ครับ คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ